อ้าวพี่เลิฟนี่หว่าฮัลโหลคร
เออั
บสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับพอดีมีคนให้มาหาครับ
ใครครับพี่
มาหาไหม มาหาน้องครับพี่มาหาน้องครับ
สวัสดีครับพี่มันเมื่อกี้เติมกัญชาไป80,000พี่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ครับ
ไอเติมกาชาแบบเหมือนแล้วมีให้พี่ด้วยเหรอได้ข่าว
มีครับเติมมาเผื่อพี่ด้วย
มารับหน่อยดีตรงโรงพยาบาลตอนนั้นน่ะโรงพยาบาลตรงทะเลทรายครับน้อง
ได้ครับพี่ได้ครับเดี๋ยวไป
โอเคครับโอเคครับครับ
โอ้ถ้าขายได้กี่บาทวะ วิขายได้เป็นล้านเลยนะนี่200,000เอ้า ขายไม่ได้วะเฮ้ยอะไรมึงเนี่ยโอ้ยเฮีย โอ้ มันรู้เว้ยมันรู้ได้ไงวะไอ้เฮีย อืม <laughs> ต่อมอไม่มันจกไม่ได้มันจกไม่ได้ ฮัลโหลครับ โอ้มึงให้กูขายของดีๆเถอะ ได้มาลากเวอร์ด้วย เปิดแจ้งจีไป ข่าววงในแจ็คเดลิปปี้จะขึ้นปืน มันเอากูมาทิ้งไหนวะเนี่ย โอ้โห
ของที่นายเอาเราไปอะนายอิ่มหรือเปล่าอะตอส กาชาที่เราเติมไปอะ
อะไร เฮ้ยมันดึงไม่ได้โดนใบนะน่ะ ฮัลโหลนาย นายไหวไหมเนี่ย
ฝาก Happy Birthday พี่ฟ้าด้วยครับ
เราสงสารนายเราแค่นี้แล้วกันนะ
พี่เลิฟวันนี้ขอให้ stream มีความสุขนะครับ
กาชาที่นายของเราไปยังน้อยกว่าที่เราเอาไปนะ
<laughs> โอ้โห มันเอาเงินแดงกูไป3 ล้านเงิน 7M ฝาก happy birthday พี่ฟ้าด้วยครับได้ครับ <laughs> สุดยอด แล้วให้แจ็คมันเอาสุด มึงไปอ่านกฎดิมันปล้นไม่ได้ของกาชา มันปล้นไม่ได้ตั้งแต่ที่ทำงานข่าวแล้วจริงอะ สวยเพื่อน <laughs> ฮัลโหลมันเอากูไปอ่ะเงินอ่ะ เพื่อน ขึ้นรถนั่น
ไม่เราต้องถามอย่างนี้ว่าเพื่อน ขึ้นได้ไหม
ขึ้นไม่ได้
เสกใหม่ครับกุมาร
ไป
เพื่อนเอาเคยเอาของมันมาไหม
อ้วน
อะไรนะ
เพื่อนเคยเอาของมันมาไหม
ไม่ตอนกาชาก็ไม่ได้ปล้นแต่ว่าตอนหลังกาชาไปปล้นมันมา แต่นี่มันเติมกา
เพื่อนเคย
ปล้นได้ครับเขามีรี่กับมึง
ชานะเพิ่งเติมกาชานะ
เพื่อนไม่เคยเอาของมันใช่ไหม
อยู่ครับอย่างโง่
อะไรนะ
เพื่อนไม่เคยเอาของมันใช่ไหม
ใช่ไม่เคย
ชัวร์นะ
ชัวร์
เอาให้ชัวร์นะ
เออก็บอกว่าชัวร์นี่ไงมันจะมีกาชาได้ไง3 วันนั้นอ่ะกว่าจะเติมได้วันที่16ถูกไหมอ่ะ
กูก็แค่ถามไม่ชัวร์เฉยๆ งั้นเอางี้มึงโทรหามันดิ ขอคุยกับมันดิ
เลยเบอร์มันเบอร์อะไร
เบอร์อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะกูไม่รู้เบอร์มัน
แล้วก็บอกมันขอโทษ ขอจบ
<laughs>
เออต้องพูดอย่างนั้นนะกูบอกก่อนพูดกันไปก่อน
กูงงกูรั่วเลย
โทรหามันดิเพราะกูไม่รู้ไงว่ามึงเคยเอากระชามันมาหรือเปล่า
ไม่มีกูจะไปเอากระชามันได้ยังไงมันมีให้เติมเหรอ
ก็วันนั้นนะมึงยังบอกกูว่ามันเติมกระชามากูเอามันมา
ไม่มันมีของในตัวมันมีของในตัวตอนนั้นมันไม่มีกาชาแล้วมันจะมาเติมยังไงอ่ะ กลัวมันมาประมาณวันที่15 14เนี่ย มันไม่มีกาชา
งั้นเอาอย่างเงี้ยชัวร์ๆก่อน ขอคุยกับมันก่อน
เออ
เบอร์มันอยู่ไหน
กูไม่มี เซ็งว่ะไอ้เหี้ย แต่แม่งรู้ด้วยนะว่ากูอยู่ตรงที่ขายนี่ไอ้เหี้ย
แล้วมันได้พูดอะไรกับมึงไหม มันไม่ได้พูดอะไรไหมสักคำไหม
ไม่รู้ จะไม่ได้ว่ะมันบอกว่าของที่นายเอาไปเราเอาแค่นี้นะ
แสดงว่ามึงเคยเอาของมัน
ใช่เอาของมาแต่กูไม่ได้เอาตอนกาชาไงก็แบบ ยังไงอ่ะค่ามันได้ก็ปล้นอ่ะ เออช่างมันเถอะ
งั้นเอาอย่างนี้เราไปขอจบมัน
<laughs> ไม่มีเบอร์มัน
แล้วก็บอกมันว่าจะขึ้นปืนให้ บอกไปก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเค
เออบอกว่าเดี๋ยวผ่อนเอาให้มันมาเอาอะวันสองวันแล้วค่อยไม่ต้องให้แม่งแล้วอะ มันอยู่ไหนลองมึงลองโพสเดี๋ยวโพสเองมึงต้องโพสอะ
คุย
ถึงจะให้มึงอะ
กูไม่มีเบอร์ไหนดูนะ ก็ไม่โพสหรอกช่างมันเถอะ รำคาญเนี่ยไปพากูไปขายของก่อน
มันเติมกาชาผู้เล่นใหม่มากุมารอ้วน
มันเอามึงไปตั้งเยอะต้องคุย
ไม่มีเบอร์มันไม่ค่อยตอบทวีตอะไรกระชาผู้เล่นใหม่มันเติมไปแล้วตั้งแต่มันขึ้นอาวุธไง
20 กูบอกเลยนะมันเอาไปขึ้นปืนชิวเลยนะเว้ยตังค์อะ ขึ้นปืนแล้วกูบอกเลยนะเรา
คอยไปแจ้งนะเดี๋ยวกูจะไปแจ้งนายกก่อน
คิดให้ชัวร์นะ
เออ กูงงตั้งแต่มันมาหากูละ แจ็คมาได้ไงกูยังงงอยู่เลย
แต่ก็เราไม่ระวังตัวเราก็รู้ว่าเรามีโจทย์เป็นแจ็คเดอะริปเปอร์
โอ้มันก็เก่งเกิน ไอ้เขียนน่าจะมากูนะกูจะได้ไม่ต้องโดน ขายไม่ได้วะ
พี่ครับพี่
ครับว่าไงน้อง
พี่ไปคุยกับเขาให้หน่อยได้ไหมผม เขาเหมือนตัวบั๊กอะไรนี่แหละ
ใครครับ
น่ะ500 โลสีฟันน้ำเงินนะครับ
ฮัลโหลน้องมีคนบอกว่าน้องตัวบากอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คันนี้ครับ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
คันนี้ครับ
ทำไมอ่ะเขาเองโพสต์ทวิตดิ
ผมโพสต์แล้วอ่ะ
เพื่อนขึ้นมาก่อนเดี๋ยวพาไปหาพี่เปาไอแฮปพียูไอแฮปพียูก่อน
ไปพาของไปเอาที่บ้านกันไปเอาของที่บ้านให้พี่เปากัน
ปล่อยพี่เปารอนานเลย
มันเตรียมกันมาแล้วปกติตามมันดิ้นแล้วอะไรจัดฉากอะไร
มันเอาอะไรมึงไปบ้างนะ
เอาแต่เงินดิเฮียเอาเงินไปหมดเลย
โอ้พร้อมขึ้นปืนเลยอะ
ไม่เอาเดี๋ยวไปแจ้งนายกเอา
โดนใบเลยน่ะ มึงคุยกับมันก่อนไหม
เออ เบอร์อะไรอ่ะ
มันมีใบส้มติดตัวนะ
แจ็คเดอะลิป ไม่ต้องมันได้คืนอยู่แล้วครับ
พี่เปาอยู่ไหนวะ ฮัลโหลพี่เปาพี่ฮัลโหลพี่เปา
พี่เปาอยู่ทะเลทรายทะเลทราย
ฮัลโหลพี่เปาพี่ ตรงนี้พี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
มาเหรอ
อ๋อพี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอโทษนะครับพี่ขอโทษนะครับพี่
อะไรอีกอะ
มันไม่ให้เบอร์ว่ะ
พี่เปาตอนโดนปล้นไปตอนเล่าก็ได้
ผมโดน ไอ้แจ็คมันปล้นอ่ะ เงิน7 ล้านนะพี่งอมจัดเลยเนี่ยตอนเนี้ย
พี่เปากดอาขอพูดก็ได้พี่
โอ้โหงอมจัดเลย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ผมกำลังไปขายของใช่ไหมเพิ่งเติมกาชาเสร็จมันเอาผมไป7 ล้านกับ3
อืม
ล้านอ่ะ3 ล้านกว่า เงินแดงอ่ะกับ7 ล้าน
อันนี้งอม IC หรืองอม OC ครับ
งอม OC กับ IC เลยพี่
งอม OC เกินงามก็ไม่เอานะครับ
ขอโทษนะครับพี่ที่ต้องแทง
เออ เดี๋ยวผมเอาของขวัญให้พี่ฮัลโหลครับ
พี่ต๊อดได้
จะเอาเบอร์แจ็คกับพี่ผมมีอยู่
ว่า ใช่เบอร์อะไร
โอเคเดี๋ยวผมส่งให้
ครับสวัสดีครับพี่ ผมไม่งอมพี่
จัดฉากอะไรกูไม่ได้จัดฉากกูจะไปรู้ได้ไงมันมาเดี๋ยวกูแจ้งก็ได้ กูแจ้งไปกูก็ได้คืนให้พี่เปา 22,000 ลูก
ครับได้ไอ้ถ้า painkiller ใช้ยังไงอะอะไรครับ
พี่เปาเลขอะไรครับพี่ กระเป๋าเลขอะไรครับ
โอ้ยทำไมกดเมนูมันขึ้นไวจังเลยวะ
โอ้โห
1700เอ้ยตอนพี่เชื่อป่ะกูเบิกรถแบบโคตรไวอะเบิกรถแบบมาเลยอะ
อันนี้ผมให้พี่2,000 ลูก
แล้วตอนอุ้ย 2,000 ลูกเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ ผมเติมมาพอดีตอนแรกว่าจะมากดแหละ
แล้วเปิดยังไงเปิดได้
แต่ว่าเอาไว้ให้พี่
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
สวัสดีพี่
แต่ผมเติมไป8ทั้งหมด 100,000เติมไป
แต่พี่ ยังไม่มีตู้ไม่มีอะไรเลยนะ
ก็นี่ไงพี่เปิดกาชาแล้วก็ได้ของขึ้น
ไม่แล้วแต่พี่ยังไม่มีตู้ไม่มีอะไรเลยนะน้อง
470 40
พี่เปาสวัสดีครับพี่ชาย
เอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ยขายไอกะเหรอไอกะเหรอ
คิดถึงครับพี่เลิฟ ส่ายฟ้าครับพี่
เย็ดเย็ดเย็ด
เอ้ยไอ้ฝาแจ็คเดอะริปเปอร์มันไปปล้นพี่อยู่ตรงที่ขายงานขาวอ่ะ
แล้วกูเปิดกาชาเหรอกูไม่มีตู้นะไอ้สัตว์
ฮะ มันปล้นได้เหรอ
มันปล้นไม่ได้ตั้งแต่มันไปแล้ว
ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ไม่พี่เปิดไปแล้วพี่ก็ไปตีตู้ก็ได้พี่มันมีของมันทำตู้ได้
เออพี่เปิด มันไม่รับ
เปิดได้เลยเหรอ
พี่ใช่ครับเปิดเลยพี่
คือเอาอย่างงี้ไอ้คือไอ้ คือไอ้เรื่องกาชามันปล้นไม่ได้เว้ยแต่ว่า มันได้พูดกับมึงไหมว่ามึงเคยปล้นกาชามันอะ
อ่า ไว้
กูไม่ได้เคยปล้นกาชามันกูเคยปล้นมันก็คือตอนอ่ะวันที่
ไว้ อ่า
14หรือ15นี่แหละ
อ่า
ก่อนกาชาจะมา
อ่า
แล้วทีเนี้ยมันมีของมีพวกแม็กกระสุนอันนึง
อ่า
โก5อัน6อันอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วก็มีเพชรเจด
กูก็เปิดต่อมันนี่
ไม่รู้มันไปปล้นเขามาหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
อ่าอ่า
พี่เปาเปิดกี่ลูกอะพี่
เปิดแล้ว2,000ไง
2,000น่าจะได้ถึงมีดนะผมว่า
อืม
ถ้าดวงดีอะ
ไม่รู้ว่ะยังไม่รู้เรื่องเลยดูยังไงไม่รู้ ต้องเปิดต่อใช่ปะ
ได้กล่องรถ
กล่องรถสาม
วิใช่เหรอพี่
ผมจัดไอ้เหี้ย
ใช่ครับ
โอ้โหคุ้มว่ะ
กล่องรถสาม
ผมได้มา4เอง
เติมกี่บาทเติมกี่บาทเติมกี่บาท
80,000ครับ
เย้ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
80,000 ได้4พี่เปา20,000ได้3
ครับพี่ เออมันอยู่ที่ดวงเว้ย
มันกล่องละ 1.5 ล้านพี่เปาถ้าเปิดได้พวงมาลัยมัน2.5 ล้านถึง3 ล้านอะพี่เพราะว่ารถประกอบรอบนี้มันเอาไปแลกเทสลาไงเทสลาคันละ 12M อะพี่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
พี่เปิดหมดเลยได้ใช่ปะเนี่ยทีเดียวเนี่ย
เปิดเลยพี่ทีเดียว
อ๋อเหรอ
จะดู story
ไม่ทำไม interface มันดูน่าใช้จังเลยอ่ะ
จะปู story ดูอ่ะปูอะไรกูไม่ได้ปูกูจะไปแจ้งจริงอะนี่
แบบมันดูแบบมันดูง่ายอ่ะ
กูจะไปแจ้งจริงอะนี่
นี่แหละเขาจะเปลี่ยนใหม่อีกรอบนึงแล้วพี่
ถ้ามันไม่ยังมาเอาคืนอ่ะ
ใช่ไหมพี่หมัด
เหรอ
น่าจะ
ได้ engine 2 car frame ได้ตัวถังหนึ่ง
พี่เปาครับ
ครับผม
เมื่อไหร่จะกลับมา SMD ครับพี่ อยากเล่นกับพี่ครับ
อะไรครับ ฮะ อยากให้กลับเหรอ
อยากให้กลับตอนนี้เลยได้ไหมครับ
โอ้โหตอนนี้ไม่ได้ครับ
นะพี่นะ
อืม
ตอนนี้ยังกลับไม่ได้ครับ
แล้วอีกนานไหมครับพี่
แล้วมันรู้ได้ยังไงที่กูไปไอ้ตรงนั้นอะกูถามหน่อยดิ
หา เดี๋ยวพี่บอก เดี๋ยวพี่เปิดกาชาไว้ก่อนไงพี่ขึ้นอาวุธไว้ก่อนไง ใช่ปะ
ได้ครับพี่
พี่หมัดแล้วผมบอกเลยนะพี่เปาแบบว่าไปสะสมประสบการณ์ตอนอยู่ไอ้นี่มาแล้วด้วย
แน่ ยิบจะพูดไป
<laughs>
บอกเลยถ้าพี่เปามารอบนี้นะ
มึงก็พูดเยอะซะด้วย เออ อ่า
ปีศาจ FiveM
อ่า
ปีศาจ FiveM หัวสีส้มถือกำเนิดที่เมือง startown
เอ้ยไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องเถียงกัน
เออพูดเยอะซะด้วย
ปีศาจสูทดำแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวกูค่อยไปแจ้งแค่นั้นจบ
อืม ว่าไปน้องเอ้ย
มาจะเก
คิดิไอ
ดไม่ได้เกิด มาจะเกิดไม่ได้เกิด
โอ้พี่
เสียงใครไอ้เหี้ยตั้มหมอ
เจอสายฟ้าเหรอ
เฮ้ยสวัสดีครับพี่
ใช่ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ชาย
โอ้ย
ครับ
เอานี่เกิดสายฟ้าเอานี่ก็เกิดสายฟ้านี่หว่า
สวัสดีครับพี่เปา
ใช่ครับพี่ชาย
สวัสดีครับแกสวัสดีครับ
สายฟ้าเป่าอะไรน้อง
ไอ้เหี้ยได้
กระเป๋า
มีของขวัญให้
ของโคตรเยอะเลยว่ะ
1043ครับ
ของเยอะจริงของเยอะจริงของเยอะจริงเติมรอบที่แบบคุ้มๆเลยเนี่ย
ของขวัญวันเกิดน้อง
อุ้ยเอา
ของ
ตอส
ดีพี่
ขวัญวันเกิดอ่ะเพื่อนอ่ะ
โอ
อุ้ยขอบคุณค้รับ
ย
ให้เอ็มหนึ่งเลยเหรอ
ขอเยอะจัด
เพื่อนนั่งปากห้อยทำไมเพื่อน
เอ็มเดียวนิดหน่อยแทงอะไรเอ็ม
งอมเนี่ยกูแจ้งน
นั่งเปิดกระชาปากห้อยอยู่เนี่ย
เฮีย
ายกอยู่แป๊บนึง
มึงคุยกับมันก่อนไหมมึงคุยกับมันก่อนไหม
ไม่คุยแล้วไม่คุยแล้วกูขอเบอร์กูโทรไปมันไม่รับ
ไอ้ตั้มไอ้ตอนโดนแจ็คเดอะริปเปอร์ปล้นเงิน 33M
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ปล้นเงินแดงอะ
7M
เงินแดงมึงอยู่ไหมในตัวมึงอะ
เงินแดง 3M
ไอ้เหี้ยแล้วกูต้องใช้อุปกรณ์อะไร
อะไรอ่ะ
ขออนุญาตเก็บเงิน
ปล้นของ
บ้างเนี่ย
พี่เก็ตก่อนนะ
กาชาได้เลยเหรอโหดจัด
ก็อย่าไปยุ่งกับมันสิแจ็ค
เออ
กูมีเกาะ
อะ
กูไปไม่กูไปขายของไอ้ที่มันรู้ได้ไงอ่ะงงจัดเลยเนี่ย
285 เหี้ยอะไรไม่ได้
พี่ก็นี่ดิร้องดิ
เออกำลังไปล่องอยู่นะล่องกับนายกก่อนแป๊บนึง อืมอืมกูให้โอกาสเหมือนครั้งสุดท้ายนะไอ้แจ็ค ถ้ากูโทรไปไม่รับนะ รู้มือ
ไม่พี่เปาเขายักคิ้วให้มึงเขาบอกว่า สูตรดำ SMD นี่
เฮ้ย
เป็นไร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 
งอมพี่โดนไป7 ล้านอ่ะ
เนาะงอมเรื่องหญิงแล้วงอมเรื่องเงินอีก
ใช่ใช่ ใช่ครับพี่โอ้โหแบบ ผมปวดหัวอยู่เนี่ยตอนเนี้ยกำลังจะรวบรวมเงินว่ามันมีเท่าไหร่
อะไรก็งอม คำก็งอมสองคำก็งอมเนาะเออชีวิตมึงนี่เนาะเออคิดอะไรไม่ออกก็เอาไอ้หลุยไปออก YouTube อีกซะ
ผมโทรหามันให้โอกาสมันเนี่ยมันไม่มาเลย
อ่ะ
ฮัลโหลตอนพี่เก
ไม่เป็นไร
ว่า
ไม่เป็นไร
ตขายบ้าน85 ล้านขายออก
47040
กูต้องเปิดยังไงเนี่ยบล็อกคอยเอ้ยตอนกูได้กูมีของเยอะมากแต่ว่าพี่จะเปิดไอ้บล็อกคอยอะไรเนี่ยเออ weapon block coin เปิดยังไงวะเนี่ย
กดใช้พี่กดใช้แบบเปิดให้หมดเลยผมได้มา3,800
อ๋อกดให้หมดเฮ้ยแต่ UI มันสวยมากเลยนะแบบเปิดปุ๊บมัน random แบบโคตรไวเลยอะตอน
นี่ต้องบอกคนนี้พี่ฮัลโหลพี่ป้าบอกว่ามันสวยมากเลยมาดูดิ นะ พี่ป้าอะไรสวยนะพี่
เนี่ย แต่ weapon box weapon box ได้ UI UI UX UI อะสวย
ผม ticket ไปแล้ว
พี่เปา จะกลับเลยไหมล่ะพี่ถ้ามันสวยขนาดเนี้ย
weapon box weapon box นะครับ อะไรนะครับ
จะกลับเลยไหมพี่ถ้ามันสวยขนาดเนี้ย ตอนสล็อตว่างหนึ่งเนาะ เราจะไม่ให้เข้าเลยนะสล็อตนั้นอะ
ใช่
ล็อกชื่อเป็นพี่เปาเลยเนี่ย
เอาพี่เปาเข้าไอ้นี่เลยเข้าสล็อตไปเลย
สวัสดีครับพี่เปา
ถ้าพี่เปาไม่กลับมาก็ปล่อยให้น้องๆ34คนโดนกระทืบไปกันพี่
โอ้ยพูดกับพี่แบบนี้เลยน้อง